พลพรรคนักปรุงครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเมนูอาหารแต่ละเมนูเนี่ยนะครับเราก็สามารถนำมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเสิร์ฟกันได้นะครับเพื่อเป็นการสร้างความแปลกใหม่ให้กับผู้ลิ้มลองรับประทานของเรานะครับวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของเมนูที่เสิร์ฟมาในรูปแบบเป็น layer มีชั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเราลงมือทำเมนูแรกกันเลยครับ เวลาที่เราคิดถึงเมนูที่เป็นชั้นๆนะครับหนึ่งในเมนูที่ลอยเข้ามาในหัวเราเลยก็คือเบอร์เกอร์ครับเมนูนี้นะครับเราจะทำเฉพาะตัวขนมปังเบอร์เกอร์แต่จะทำให้เป็นชิ้นเล็กและขนมปังสูตรนี้ต้องบอกว่ามีรสชาติออกหวานนิดๆเพื่อเอาใจคนไทยครับเมนูนี้มินิเบอร์เกอร์ bun ครับ ก่อนอื่นเลยก็เอาน้ำอุ่นเนี่ยครับเทใส่ลงไปในชามผสมครับแล้วก็ตามด้วยยีสต์เราโปรยให้ทั่วผิวหน้านะฮะ น้ำตาลที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยครับมีทั้งหมด50 กรัมแต่เราจะตักออกมาก่อน1ช้อนชานะครับใส่ตามลงไปครับหลังจากนั้นเราก็จะพักไว้ประมาณ5นาทีถ้าเผื่อยีสต์ของเรายังทำงานได้ดีนะครับเขาจะต้องมีลักษณะเป็นโฟมบางๆลอยอยู่ที่ผิวหน้าครับ ตอนนี้ยีสต์ของเราเนี่ยครับเห็นไหมฮะว่ามีลักษณะเป็นโฟมที่ผิวหน้าแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่แป้งสาลีไม่ฟอกขาวลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายที่เมื่อกี้เราเหลือไว้สำหรับเกลือผมใช้ทั้งหมด1ช้อนชากับอีกเศษ1/4ครับ แล้วเราก็นำมาใส่เครื่องผสมของเรา ตีด้วยความเร็วต่ำนะครับ ค่อยๆเดินเครื่องไปให้เขาผสมจนพอเข้ากันดีครับ พอโดของเราเริ่มที่จะรวมตัวกันได้ดีนะครับเราจะใส่ไขมันลงไปครับซึ่งไขมันที่ผมจะใส่เนี่ยก็คือ shortening ครับพลใช้ shortening น้ำมันรำข้าวครับซึ่งผลิตด้วยกระบวนการทางกายภาพไม่ได้ใช้กระบวนการการเติมไฮโดรเจนแบบ shortening ทั่วๆไปนะครับดังนั้นเราจึงเชื่อมั่นได้เลยครับว่าปลอดภัยจากไขมันทรานส์และก็ดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ เอาแล้วละเกือบเข้ากันดีแล้วนะครับเอาออกมานะครับจากเครื่องนวดให้พอเข้ากันไม่ต้องนวดนานเกินไปนะครับหลังจากที่พอเข้ากันแล้วเราก็พยายามคลึงให้โดของเรามีผิวหน้าที่เรียบดีครับ ใส่ลงไปในชามผสมที่สะอาดแล้วก็หาแผ่นพลาสติกบางๆมาคลุมไว้นะครับเราจะเอาโดเนี่ยไปพักในที่ที่อุ่นๆหน่อยประมาณ1ชั่วโมงให้ขึ้นตัวขึ้นมาอีก1เท่าครับ หลังจากพักชั่วโมงหนึ่งเราลองมาดูกันครับคิดว่ามันขยายตัวไหมล่ะน่าจะมากกว่าเท่าหนึ่งซะด้วยซ้ำนะครับอ่ะเราใช้มือทุบลงไปไล่อากาศนิดหนึ่งครับ ตัดแบ่งแป้งออกเป็น4ส่วน แล้วแต่ละส่วนเราก็ตัดให้ได้ประมาณ6ชิ้นนะครับ ประมาณ30กรัมครับ หลังจากที่เราได้30กรัมนะครับก็ขึ้นรูปครับ ขึ้นรูปให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับวางพักไว้บนถาดเลยครับผม หลังจากที่เราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องพักอีกครั้งหนึ่งฮะคลุมด้วยพลาสติกเหมือนเดิมครับผมแล้วเราก็พักให้ขึ้นตัวรอบ2เนี่ยจะใช้เวลานิดเดียวเองครับประมาณ20นาทีครับ ขนมปังของเรานะครับตอนนี้พรูฟอีกรอบหนึ่งพองตัวขึ้นดีแล้วครับผมใช้ไข่ไก่ทั้งฟองนะครับตีให้เข้ากันแล้วก็กรองให้เขามีความเนียนใสนะครับ เอาไข่ไก่ทาที่หน้าขนมปังทาอย่างเบามือนะครับ เตาอบนะครับเปิดไว้เลยครับ190 องศา แล้วเราก็จะโรยด้วยเมล็ด poppy seed นะครับสำหรับบางคนที่ไม่มีนะฮะใช้เป็นงาก็ได้นะครับงาขาวงาดำอะไรก็ได้เลยแล้วแต่ พร้อมเข้าอบแล้วครับ เราใช้เวลาในการอบอยู่ที่12นาทีครับ ก่อนที่เราจะนำมินิเบอร์เกอร์ bun ของเรามาใช้งานแล้วก็ผ่าออกเป็นครึ่งๆเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้พักเขาให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนด้านในจะได้ไม่แห้งครับ มินิเบอร์เกอร์ bun เนื้อด้านในของเราก็ละเอียดมากทีเดียวนะครับและขนมปังสูตรนี้จะมีรสหวานๆนิดนึงเอาใจคนไทยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอามาทำเป็น มินิชีสเบอร์เกอร์จะใส่เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ปลาเบอร์เกอร์เนื้อก็แล้วแต่ปรารถนาเลยครับและนี่ก็คือมินิเบอร์เกอร์ bun ครับ ช่วงที่แล้วนะครับเราทำมินิเบอร์เกอร์ bun ขนมปังชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาทำไส้ใส่เข้าไปครับโดยผมจะเลือกทำ patty หรือตัวก้อนเนื้อที่ทำจากเนื้อไก่ง่ายๆนะครับเสิร์ฟพร้อมกับตัวอะโวคาโดในรูปแบบของแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กๆที่เขาเรียกว่าสไลเดอร์และเมนูนี้ก็คือสไลเดอร์ไก่อะโวคาโดครับ ในช่วงที่แล้วนะครับเราได้ทำมินิเบอร์เกอร์ bun ลักษณะนี้นะครับเราจะนำเขามาประกอบเป็นเบอร์เกอร์ที่คนอเมริกันเขาเรียกว่าสไลเดอร์ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบชิ้นเล็กๆนะครับไส้ของเราเนี่ยเป็นตัวไก่นะฮะผมใช้สะโพกไก่นะครับใส่ลงในเครื่องบดสับเลยครับปกติแล้วตัวไส้เบอร์เกอร์เนี่ยเขาก็จะใส่เกล็ดขนมปังเขาจะใส่ ส่วนประกอบที่ทำให้มีความรู้สึกว่า มันมีไขมันและมันไม่แห้งเกินไปนะครับวันนี้ผมใส่เป็นเบคอนนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงใส่ลงไปด้วยเลยทั้งหมดแล้วก็จะปรุงรสแบบง่ายๆนะครับวันนี้ผมใช้เป็นผงที่ปกติแล้วเขาเอาไว้ปรุงสเต็กนะครับชื่อ Montreal Steak นะครับในนี้เองเนี่ยจะมีเกลือมีพริกไทยปาปริก้ามีพริกหยวกแห้งเรียกว่ามีส่วนประกอบหลายอย่างที่อยู่ในนี้นะครับทำให้การปรุงรสของเราง่ายทีเดียวผมใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับผม ใส่ลงไปแล้ว เดินเครื่องครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็นำมาใส่ในชามผสมครับสูตรนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าคุณผู้ชมทำเป็นเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ก็อาจจะได้ประมาณสัก10ชิ้นแต่วันนี้ผมจะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับก็จะได้ประมาณสัก2โหลครับ24ชิ้นครับเอามือชุบน้ำบางๆครับผมใช้สกู๊ปไอติมก็ได้นะครับผมก็กะว่า สักประมาณเหมือน2ช้อนโต๊ะนะครับกะว่าเวลาที่เราไปย่างเนี่ยให้เขาล้นออกมานอกขนมปังนิดหนึ่งนะฮะเพื่อความสวยงามเราตั้งเตาย่างกระทะย่างก็ได้นะครับขนมปังของผมเนี่ยเพิ่งอบเสร็จไม่นานนะฮะผมก็เลยหั่นครึ่งแล้วเราก็จะทาเนยง่ายๆ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วเราเอาชิ้นเนื้อไก่ของเราเนี่ยครับที่เราปั้นไว้ลงไปได้เลยครับ เราก็พลิกกลับด้านนะครับ ให้สุกดีทั่วชิ้น ระหว่างนี้ มายองเนสเล็กน้อยนะครับ มะเขือเทศครับ ชีสเชดดาร์นะครับชีสของเราเราก็หั่นเป็น4ครับ พอไก่ของเราเริ่มสุกดีแล้วนะครับชีสวางลงไปด้านบนเลยครับ ความร้อนก็จะทำให้ชีสของเราเนี่ยครับเมลลงไปอย่างช้าๆนะฮะ ใช้ได้แล้วครับ อะโวคาโดครับผม อะโวคาโดกับเบอร์เกอร์นี่ต้องบอกว่าเป็นส่วนประกอบที่ เข้ากันได้อย่างดีทีเดียว เอาละ น่ารับประทานไหมครับสุดท้ายเราก็แค่ปิดฝาด้านบนเท่านั้นเองครับ ชิ้นเท่านี้ก็อยู่ท้องแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็สวยงามมาเป็นชั้นๆนะครับและนี่ก็คือสไลเดอร์ไก่กับอะโวคาโดครับ บ้านเรามีขนมชั้นนะครับที่ประเทศเวียดนามเขาก็มีขนมชั้นเหมือนกันซึ่งรูปร่างหน้าตาต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ส่วนประกอบเนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับเขาจะมีชั้นสีเขียวซึ่งมีรสชาติของใบเตยแล้วก็ชั้นสีเหลืองซึ่งมาจากส่วนประกอบของถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับถ้าพร้อมแล้วเราเข้าครัวปรุงขนมชั้นเวียดนามกันเลยครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าขนมชั้นแบบสไตล์เวียดนามเนี่ยส่วนประกอบที่เขาจะมีแตกต่างจากเราก็คือถั่วเขียวเราะเปลือกพูดถึงถั่วเขียวเราะเปลือกกันก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยจะสับสนถามว่าเอ๊ะมันใช่ถั่วเหลืองไหมไม่ใช่นะครับถั่วเหลืองเนี่ยจะเม็ดใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เอาไว้ทำเหมือนพวกน้ำเต้าหู้น้ำนมถั่วเหลืองนะครับแต่ถั่วเขียวเลาะเปลือกเนี่ยครับจะเป็นถั่วเขียวที่เอาผิวด้านนอกที่สีเขียวๆออกแล้วนะครับถั่วตัวนี้ต้องบอกว่ามีโพแทสเซียมสูงนะครับแล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีอันนี้คือถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับที่ผมนึ่งเสร็จแล้วเวลาที่นึ่งเสร็จสภาพจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมหลักกันนะครับส่วนประกอบหลักของเรานะครับก็จะมีแป้งเป็นแป้งมันสำปะหลังครับผมใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยครับนอกจากนั้นก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะครับใส่ลงไปเลยตามด้วยน้ำตาลทรายครับ เกลือครับผมสักครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็เหมือนขนมชั้นบ้านเราเลยครับต้องมีกะทิ ที่ผมใช้เนี่ยนะครับผมใช้เป็นแบบกระป๋องครับอันนี้จะเป็นกะทิน้ำสำเร็จรูปนะฮะทำให้ทำงานสะดวกครับ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยครับบอกได้เลยว่าไม่ต้องตวงอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราใช้1กระป๋องเต็มๆเลยครับใส่ลงไปเลยฮะหรือ400มิลลิลิตรนะครับแล้วก็มีน้ำสะอาดนะครับ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ แยกออกมาไว้ก่อนส่วนแรกเนี่ยที่เราจะแยกออกมาเราแยกออกมาไว้400กรัมครับแล้วเราก็เติมน้ำใบเตยเข้มข้นนะครับ2ช้อนโต๊ะครับเราก็จะได้แป้งส่วนที่มีสีเขียวนะฮะ พักไว้ครับแป้งอีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นแป้งส่วนที่เป็นสีเหลืองแล้วก็มีส่วนประกอบของถั่วเขียวเลาะเปลือกที่เรานำไปนึ่งดีแล้วนะครับ เราก็นำมาใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เอามาปั่นต่อให้เข้ากันครับ เอาละ ผมใช้พิมพ์แบบอันนี้ฮะเป็นพิมพ์วุ้นแบบญี่ปุ่นที่ดึงออกได้ง่ายๆทาน้ำมันบางๆครับผมแล้วก็ใส่ลงไปอุ่นให้เขาร้อนก่อนนะฮะสัก1 นาทีก็ร้อนแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมส่วนประกอบมาใส่เป็น layer นะครับก่อนที่จะใส่ลงไปคุณผู้ชมอย่าลืมคนนะฮะคนคนคนเพราะว่าบางทีตัวแป้งของเขาเนี่ยอาจจะตกอยู่ด้านล่างได้แล้วถ้าเผื่อเวลาที่เรานำส่วนประกอบเนี่ยไปปั่นบางทีเขาจะมีฟองแนะนำนะครับอยากให้หน้าขนมออกมาเนียนสวยก็ช้อนฟองออกด้วยครับเอาละเอาฝาลังถึงออกนะครับเช็ดด้านในนะฮะไม่ให้มีน้ำหยดใส่ส่วนประกอบสีเขียวลงไปก่อน ใส่ให้ท่วมพิมพ์ดีครับ แล้วก็นึ่งฮะ นึ่งไฟแรงเลยครับ ผ่านไป4นาทีนะครับเราเปิดดูก่อนฮะแป้งสุกแล้วเห็นไหมครับลักษณะคล้ายขนมชั้นบ้านเราเลย ชั้นสีเหลืองจะลงต่อแล้วครับชั้นสีเหลืองผมจะใส่หนากว่าสีเขียวนิดนึงนะครับ ก็สีเหลืองที่หนากว่าก็ใช้เวลาประมาณสัก5นาทีครับจริงๆแล้วเวลาที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็สามารถมองได้ด้วยตาแล้วครับว่าแป้งสุกดีแล้วหรือยังนะครับ ผ่านไป5นาทีนะครับ อย่าลืมเช็ดฝาด้านบนแป้งสุกดีนะฮะสีเขียวครับใส่ลงไปสลับ แล้วก็นึ่งต่อครับ ระยะเวลาที่ใช้ในการอบแต่ละชั้นก็ขึ้นอยู่กับความหนานะครับเหมือนว่าชั้นสีเขียวรสใบเตยของเราเนี่ยบางนิดนึงพลใช้เวลา4นาทีส่วนชั้นสีเหลืองที่เป็นรสถั่วเขียวเนี่ยนะครับหนานิดนึงเราก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีครับเริ่มต้นด้วยสีเขียวและจบด้วยสีเขียวนะครับตอนนี้มาถึงชั้นบนเราลองดูสภาพนะครับสุกดีแล้วครับแต่หลังจากที่เราทำเสร็จทั้งชิ้นแล้วผมจะปิดฝาแล้วก็ลดไฟลงต่ำครับ เราก็จะนึ่งต่อนะครับอีกประมาณ3นาทีเพื่อให้มั่นใจว่าขนมชั้นทุกชั้นเนี่ยสุกแล้วก็เฟิร์มดีครับ ขนมชั้นของเรานะครับสุกดีแล้วครับปิดไฟได้เลยแต่ก่อนที่เราจะนำมาตัดเป็นชิ้นขนาดตามที่เราต้องการนะครับเราควรจะพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับ หลังจากที่เย็นแล้วนะครับคนใช้มีดนะครับชุบน้ำมันเล็กน้อยครับ ต้องบอกว่ามีหน้าตาที่คล้ายคลึงกับขนมชั้นของบ้านเรานะครับแต่เราจะสังเกตว่าชั้นของเขาจะหนากว่าและแน่นอนครับว่าเขามีส่วนประกอบของถั่วเขียวเลาะเปลือกอยู่ในนั้นด้วยนะครับและนอกจากถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับคนเวียดนามเขาก็ยังนิยมใช้ทุเรียนเป็นส่วนประกอบใช้เผือกก็ได้ครับและนี่ก็คือขนมชั้นเวียดนามครับ เมนูสุดท้ายของเรานะครับเป็นของหวานโรแมนติกครับมาจากประเทศอิตาลีเลยทีเดียวนะครับทีรามิสุนั่นเองทีรามิสุเนี่ยนะครับถ้าเผื่อแปลตามความหมายตรงๆของเขาเนี่ยเขาจะมีความหมายว่า pick me up รับฉันไปด้วยคนประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยพุดดิ้ง เป็นคัสตาร์ดสไตล์อิตาเลียนนะครับที่มีส่วนประกอบหลักเป็นชีสมัสคาโปนแล้วก็ตัวบิสกิตที่มีชื่อว่า Lady Finger ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าครัวทำคลาสสิกทีรามิสุกันเลยครับ ในการทำทีรามิสุนะครับเราต้องใช้กาแฟเข้มข้นหรือเจ้าเอสเปรสโซ่นั่นเองนะครับ ผมใช้อยู่ประมาณ 5-6 ช็อตนะครับประมาณ150มิลลิลิตรถึง180และสาเหตุที่ผมต้องทำกาแฟก่อนเพราะว่าเราต้องทิ้งให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับซึ่งถ้าเผื่อสมมุติว่าใครไม่มีกาแฟเอสเปรสโซ่หรือเครื่องทำกาแฟเนี่ยนะครับง่ายๆครับสามารถใช้กาแฟผงก็ได้แต่เราชงให้มีความเข้มข้นเล็กน้อยนะครับบางคนอยากจะใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยก็ไม่ว่ากันแต่พลเองจะชอบรสเข้มๆดุๆหน่อยนะครับเราจะใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองด้วยกันครับ เราจะใช้แต่ไข่แดงเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับตามด้วยเหล้าหวานนะครับไวน์มาซาล่าครับคนทุกอย่างให้เข้ากันครับผม แล้วก็นำมาตีบนหม้อน้ำร้อนนะฮะข้อสำคัญก็คือว่าน้ำร้อนเนี่ยไม่ต้องสูงมากนะครับเพราะเราจะไม่ให้เขาแตะบริเวณก้นหม้อนะครับ พอยก็คือ เราจะต้องตีให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วส่วนประกอบของไข่เนี่ยมีความ ร้อนนิดนึงนะครับประมาณ 45 องศาครับ เราลองใช้นิ้วแตะๆส่วนประกอบดูนะครับว้าวร้อนแล้วฮะถ้าร้อนแล้วเราก็ยกออกจากความร้อนได้เลยนะครับเราจะนำออกมาตีต่อด้านนอกครับ เราจะตีให้ ฟูดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ชีสมัสคาโปนนะครับลงไปผสมครับจะไม่ใช้เครื่องตีแล้วนะครับแต่จะคนเบาๆครับผม เอาละละเสร็จเรียบร้อยดีแล้วครับ ดูนะฮะส่วนประกอบจะออกมาเนียนนุ่มมากทีเดียวเราต้องการจะทำให้เขาเบาขึ้นอีกโดยการที่ผมจะใส่วิปครีมลงไปครับอันนี้ผมตีไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาละละเสร็จเรียบร้อยครับผม ครีมของเราก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะฮะเรามี Lady Finger นะครับหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมตัดให้ดู Lady Finger ก็แปลว่า นิ้วนางนิ้วของผู้หญิงนะครับ จะมาลักษณะเป็นแท่งๆแบบนี้นะฮะอีกส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญนะครับของทีรามิสุที่ขาดไม่ได้ก็คือผงโกโก้ฮะ เราต้องใช้ผงโกโก้ที่ดีมีคุณภาพนะครับผงโกโก้ที่พลใช้เนี่ยครับเขาจะมี2สี เขาจะมีสีอ่อนแล้วก็สีเข้มสำหรับทีรามิสุเนี่ยนะครับให้เราเลือกใช้ตัวที่เป็นสีเข้มไปเลยฮะเอาแล้วละ หลังจากที่เรามีส่วนประกอบทุกอย่างพร้อมดีแล้วนะครับเราก็จะนำ Lady Finger ชุบนะครับในกาแฟนะครับแล้วต้องรวดเร็วครับผม ถ้าเผื่อยาวเกินไปอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเรา บีบลงไปได้ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็จะโรยด้วยผงโกโก้ครับผมโรยลงไปเยอะๆเลยนะครับ ผมแบ่งตัวครีมของเราออกมาเป็นสัก3ส่วนนะครับ ใส่ส่วนแรกลงไปก่อนครับแล้วก็เกลี่ยให้เรียบๆครับ พอเรียบเท่ากันดีแล้วนะครับเราก็ตามด้วย Lady Finger อีกชุดที่2ครับผม ความหนานี่จริงๆแล้วเราไม่จำกัดนะครับบางคนอยากจะทำ2ชั้นบางคนอยากจะทำ3ชั้นได้หมดเลย โรยผงโกโก้ครับ ตามด้วยมัสคาโปนมูสของเรานะครับส่วนที่2ครับ แล้วก็ Lady Finger อีกชั้นครับ เอาละชั้นสุดท้ายของพลแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟนะครับผมจะนำกลับมาแช่ตู้เย็นครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก3ชั่วโมงหรือว่าบางคนอยากจะข้ามคืนเลยก็ได้ครับยิ่งข้ามคืนเนี่ยยิ่งดีตัวบิสกิตก็จะดูดกาแฟเข้าไปได้เยอะทีเดียวครับ เอาละครับทีรามิสุของผมนะฮะ ก่อนเสิร์ฟก็เช่นเดียวกันนะครับหน้าของเขาเนี่ยเอกลักษณ์เลยครับคือจะต้องมีผงโกโก้หนาๆนะครับพลจะไม่โรยตอนเอาไปแช่เย็นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราแช่เสร็จแล้วมันจะชื้นใช่ไหมครับเราจะโรยตอนที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนเสิร์ฟนี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยสวยงามพร้อมจะเสิร์ฟเพื่อรับประทานนะครับต้องบอกว่านี่เป็นรสชาติแบบดั้งเดิมเลยของพุดดิ้งสไตล์อิตาเลียนที่มีชื่อว่าคลาสสิกทีรามิสุครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความหลากหลายของเมนู layer เมนูมีชั้นที่พลนำมาฝากนะครับถ้าคุณผู้ชมมีไอเดียอะไรใหม่ๆเท่ๆเก๋ๆก็สามารถแชร์กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกดปุ่ม subscribe สำหรับคนที่ดูรายการเราผ่านทางมือถือปุ่ม subscribe อยู่ข้างล่างหน้าจอของคุณครับ